ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยภาษาจีนอาจจะเป็นภาษาที่สามด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเรามีภาษาจีนอย่างน้อยคือเราสามารถเอาตัวรอดหรือว่าหาเงินทำธุรกิจเป็นของตัวเองได้ค่ะ大家好，我叫沈瓦林สวัสดีค่ะพี่ชาชาชาลิสายาสุโกะสำนักวิชาศิลปศาสตร์สาขาภาษาจีนชั้นปีที่สามค่ะ จะมีการเรียนการสอนเป็นสามโทค่ะก็คือ หนึ่ง การเป็นล่ามและการแปล สอง ภาษาจีนเพื่อธุรกิจและ สาม ภาษาจีนการท่องเที่ยวค่ะ ภาษาจีนเนี่ยค่ะมีอิทธิพลในประเทศเรามากโดยเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศเราเยอะมากซึ่งมันเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ให้เราเนี่ยมีโอกาสในการทำงานทำให้เราเปิดโอกาสในการพูดภาษาจีนเป็นภาษาที่สามซึ่งเราไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยภาษาจีนอาจจะเป็นภาษาที่สามด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเรามีภาษาจีนอย่างน้อยคือเราสามารถเอาตัวรอดหรือว่าหาเงินทำธุรกิจเป็นของตัวเองได้ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะอยากแค่น้องๆสามารถนี่ฮาวหาเตอร์ชิฟ้าเรามาแค่นี้มาเรียนภาษาจีนกับเราได้แล้วค่ะส่วนน้องๆที่มีพื้นฐานแล้วหรือมี อาร์ เอช เอช เค ระดับสี่หรือว่าห้าระดับสองก็สามารถเข้ามาเรียนได้แล้วค่ะ ดูซีรีส์จีนอ่ะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าอย่างน้อยคือจะทำให้น้องๆเนี่ยรู้จักคำรู้จักประโยคในการทักทายหรือว่าเป็นประโยคสั้นๆอย่างเช่นชิฟ้าละมาหัวอ้ายหนีก็ได้นะคะสมมติว่าน้องๆเนี่ยมีคนที่แอบชอบหรือว่าชอบใครอยู่เนี่ยก็สามารถไปบอกได้เลยค่ะหัวอ้ายหนีอยากพูดจีนอยากมีแฟนเป็นคนจีนอะค่ะเนี่ยค่ะไม่ยากเลยค่ะไปเรื่อยแล้วค่ะ รับทุกสายเลยค่ะไม่ว่าน้องจะจบทางด้านไหนแค่น้องๆมีความชอบเกี่ยวกับภาษาจีนไม่ได้เก่งภาษาจีนมากแต่พอยังมีพื้นฐานได้ค่ะเราจะรับเกรดเฉลี่ยที่ สองจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปค่ะ มีผลงานที่เกี่ยวกับภาษาจีนหรือว่ามีผลการสอบ เอช เอช เค ระดับสองก็สามารถเอามาใส่ในพอร์ตให้เราได้แล้วค่ะ entry dot w u dot a c dot t h ได้เลยค่ะ เอาชี้อีกแล้วอ่ะเมื่อกี้บอกเมื่อกี้บอกให้มองกล้องเราก็ไม่กล้าชี้สิเอาใหม่ค่ะสมัครเรียนได้ที่ entry dot w u dot a c dot t h ได้เลยค่ะและสามารถติดตามข่าวสารได้ทางหลักสูตรภาษาจีนมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้เลยค่ะ ขอดูสคริปต์ได้ไหมเป็นภาษาจีนไม่ภาษาจีนดูมองไม่อ่านไม่ออกนู่ จื้อจื้อเว่ยจื้อจื้อปูจื้อเว่ยปูจื้อชื่อจื้อเย่การที่เราเป็นผู้เรียนค่ะเราอาจจะมีเรื่องที่เรารู้และเรื่องที่เราไม่รู้ค่ะส่วนเรื่องที่เราไม่รู้ค่ะเราควรศึกษาหาความรู้เพิ่มขึ้นค่ะเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆที่พี่อยากจะให้กำลังใจน้องๆที่กำลังเรียนจีนอยู่ค่ะเพราะพี่รู้ได้เลยค่ะว่าการเรียนจีนนะคะเราต้องอดทนฝึกฝนมีความพยายามในตนเองสูงมากและถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่กำลังท้อค่ะพี่อยากจะบอกว่าเจียโหยสู้ๆหนีเหินป้างคุณเก่งมากเลยค่ะเสียเสีย